ก็ ขอทักทาย ท่านผู้ชมแฟนเพจ Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอเจอกัน เหมือนเช่นเคยนะครับใน สายของ พระเครื่องของหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตวัดชลประทานราชดำรินะครับ วันนี้ก็ได้ ตะกรุดนะครับนำตะกรุด รุ่นหนึ่งนะครับ ตะกรุดของคอของหลวงปู่ฤทธิ์มาให้ชมนะครับตามสัญญาที่เคยรับปากเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ มา พอสมควรนะครับ ก็จะมา ให้ชมนะครับว่า ตะกรุดของหลวงปู่นั้น มีความเป็นไปเป็นมา จะมีเก๊ หรือเปล่านะครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างที่วัดชลประทานราชดำริ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับในครั้งที่หลวงปู่ ท่านได้ย้ายมาจากวัดบ้านกระนังนะครับ ท่านมาย้ายมาจากบ้านกระนังมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชลประทานราชดำริในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลที่วัดชลประทานเรื่อยมานะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางวัดชลประทานราชดำริจัดสร้างนะครับ แล้วก็จะเป็นหลังยันประจำตัวของหลวงปู่นะครับ จะเขียนพศเอาไว้นะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับยังไม่ปรากฏ มีของเลียนแบบออกมานะครับยังไม่มีนะครับเป็นผ้าที่ ห้อยคอได้สบายใจนะครับแล้วพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยครับ ก็มีพุทธคุณมากมายนะครับ ดังที่ได้ มี ภาพมีข่าวที่โพสต์ออกมาในทาง Facebook นะครับ พูดถึง ตะกรุด ห้อยคอหลวงพ่อฤทธิ์รุ่นหนึ่งนะครับมีว่ามีพุทธคุณมากมายนะครับ ในส่วนของตะกรุด ห้อยคอรุ่นหนึ่งเนี่ยครับมีการ จัดสร้างด้วยกัน นะครับอยู่สองแบบ ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับจะมีขนาดที่ต่างกัน นะครับเอกลักษณ์ของหลวงปู่ก็คือเชือกจะออกลายๆนะครับจะเห็นซะส่วนใหญ่ นะครับจะเป็นเชือกลายๆลายสีแบบนี้ นะครับ ซึ่งการมัดของหลวงปู่นั้นจะ มัด เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะไม่มีการรอยรอยต่อเทียนนะครับ อย่างเช่นว่าตะกรุดหลวงปู่เจียมนะครับ เขาจะมีรอยต่อรอย ต่อเทียนตรงนี้นะครับ แต่ตะกรุดของหลวงปู่เนี่ยครับ เขาจะมัดนะครับ เขาจะมัดมาจบที่หัวนะครับ อย่างเช่นว่าเนี่ยครับจะมีรอยเอ่อมีการตัดเชือกตรงนี้นะครับ ถ้าในอนาคตนะครับมีการทำเก๊ออกมานะครับ เราให้เราดูตรงตรงสายปลายสุดเนี่ยครับ ถ้ามีรอยรอยต่อเทียนรอย ต่อเชือกนะครับ ให้เราสังเกตได้เลยครับว่า ตะกรุดชุดนี้เนี่ย น่าจะมีการมัดขึ้นมาใหม่นะครับ เราให้ดูเส้นดั้งเดิมนะครับ นะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ เส้นเป็นเส้นดั้งเดิมนะครับ การมัดเนี่ยครับเขาจะมัด มาจบอยู่ที่หัวเหรียญนะครับ แล้วก็จะไม่มีรอยต่อนะครับตามบริเวณตามสายนะครับ ให้ดูเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ จับดูครับ ถ้ามีรอยการต่อเชือกต่ออะไรนี้ก็น่าจะเป็นการมัดใหม่นะครับ ส่วนการจานตะกรุดนะครับ บางอันก็จะเป็นการ จานด้วยมือนะครับ บางตะกรุดบางชิ้นนะครับ ก็เป็นการจาน ด้วยแผ่นปั๊มนะครับ ส่วนขนาดก็ มีเล็กมีใหญ่นะครับ อยู่ที่การตัดนะครับ การตัดของสายยางของคนทำตะกรุดในสมัยนั้นนะครับ ก็ น่าจะมีการสร้าง ถึง หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับ จากการสันนิษฐาน แล้วก็ ในระหว่างปี สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ ได้มีท่านนายกชวนหลีกภัยเนี่ยครับ ก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ท่านก็ได้มอบเพียง ตะกรุดห้อยคอ แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้ไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนี่ยครับ จะอยู่ทางใต้ นะครับ คนภาคใต้เนี่ยเขาให้ความเคารพนับถือนะครับ อย่างเช่นทหารเนี่ยครับ อย่างเช่นคนบุรีรัมย์เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกมีหลาน นะครับ มีลูกมีหลานที่จะไปเป็นทหารใน เขตชายแดนภาคใต้ หรือไปเป็นทหารประจำกรมกอง ต่างๆนะครับ พระที่มั่นใจแล้วก็ที่จะมอบให้ไปในคอ หนึ่งในนั้นต้องมีตะกรุดรุ่นนี้นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อฤทธิ์รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ ชาวบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพนับถือ นะครับ ว่าเป็นพระ ที่มีพุทธคุณ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยัง พอที่จะหา เช่า กันได้นะครับ ก็ยังพอมี ให้เช่านะครับยัง เพราะว่าพระนั้นสร้างจำนวนที่ เยอะนะครับ ก็เป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านนั้นได้ รับชม นะครับในส่วนของเหรียญหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ส่วนการเลือกเก็บนะครับ ก็ เหรียญใหญ่นะครับจะมี ความนิยมมากกว่านิดหน่อยนะครับเล็กน้อยแล้วก็เหรียญที่เป็นสีเดียวอย่างเช่นว่าสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยครับ ก็จะนิยมมากกว่าสีลายๆนะครับ นะครับ แบบเช่นแบบนี้ก็จะหายากกว่าสีลายนะครับ ก็ เอามาลงให้ทางแฟนเพจ YouTube นะครับของช่องศรีธนญชัยได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่างไรก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe นะครับทางช่องแฟนเพจ YouTube ด้วยนะครับผม